แต่ว่าเฮาต้องเข้าใจในทิศทางว่าคันเฮาอยากมี passive income อยากมีรายได้แบบเติบโต หัวใจหลักของการเฮ็ดเครือข่ายก็คือการสร้างคน บริหารจัดการคน คำว่าสร้างคนและบริหารจัดการคนมันคืออีหยัง คนนั่นคืออีหยังหั้นนะ คนนั่นก็คือ 6 กลุ่มนี่แหละท่าน 1 กลุ่มผู้บริโภค 2 กลุ่มนักขาย 3 กลุ่มสร้างเครือข่าย 4 กลุ่มผู้นำทีม 5 กลุ่มวิทยากร 6 กลุ่มผู้บริหารองค์กร 6 กลุ่มนี่ต้องมีใต้องค์กรเฮา ก็คือบ่แม่นเฮาคือข้าพเจ้าเด้ ตัวท่านนั่นน่ะ คันท่านอยากมี Passive Income ท่านต้องมี 6 กลุ่มใต้องค์กรท่าน เทิงฝั่งซ้ายและเทิงฝั่งขวา ท่าน Passive Income แล้วท่านเลย ต้องคิดตามกับผม Passive Income แล้วก็ระบบของงานเพชรเมืองลาวเนี่ย บ่ได้สอนให้เจ้าไปเฮ็ดเองอีก เขาเฮ็ดไว้เบิดแล้วนะ เพชรเมืองลาวออกแบบไว้เบิดแล้วนะ หกกลุ่มเนี่ย เข้ามามันลงล็อกตรงใดลงล็อกใด มีแต่เฮาป้อนคนเข้าระบบ จบท่าน อลังการเนาะ อันนี้คือจุดดีเนาะ เฮาสร้างมาให้ เกินว่าก้าวไปนำกัน ขับเคลื่อนไปนำกัน มีแต่ท่านเข้าใจระบบเนี่ยขับเคลื่อนจบทุกท่านเนาะ โอเค มื้อนี้เป็นความรู้หัวข้อดีๆ ทุกท่าน ให้ท่านเอาไปประยุกต์ไปนำใช้ เอาไปแบบปรับใช้เจ้าของ เอาไปวางแผนเนาะ คันซั้นท่านสิเปลี่ยนค่ายบ่จบเด้ ไปค่ายใดบริษัทใดคือเก่าเลยท่านเอ้ย มันสิได้มาทางใด อันที่เขาเอามาบอกกับเจ้า เขาเอาแผนมันล่อไปบริษัทใด สินค้าอลังการ โฮงหมอก็จนสิบ่มี คำบอกของบริษัทเขานะ สองแผนการตลาด อุ้ย คือสิรวยมื้ออื่นนี่ เจ้าก็หลงคารม แต่ว่าเจ้าบ่ฮู้ว่าความอยากมีอยากได้ ไผๆก็อยากมี แต่ว่าก่อนมันสิมีไปได้ตามนั้นนะ พฤติกรรมต้องมีอีหยังแหน่อยู่ในนั้นเนาะ แล้วก็ต้องสร้างคน เขาว่าสร้างคนคืออีหยังแหน่ ถ้าเจ้าบ่เข้าใจจะได้มัน แล้วก็ระบบบริษัทเขามันเอื้อเจ้าบ่ที่จะไปสร้างคน บ่มี ส่วนหลายเขามีแต่ออกแบบธุรกิจมา ให้เจ้ากลายเป็นผู้ล้า ล้า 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 ผู้นั้นต่อมาก็ล้า ล้า ให้เจ้าเฮ็ดเอง แล้วก็ล้า ล้า ล้า ส่วนหลายเป็นซั่น ฝากไว้ทุกท่านนะพ่อ แต่เวลาบริษัทจะลงขับเคลื่อนแม่นจะขับเคลื่อนนำสมาชิกที่ขับเคลื่อนนโยบายบริษัทเท่านั้น จะบ่ได้นำ บ่ได้ไปนำคนบริโภค บ่ได้ไปได นักขายบ่ได้ไปเนาะ นักขยายเครือข่ายก็บ่ได้ไป เขาอยากจะไปนำกลุ่มที่ 4 คือกลุ่มร่วมคนกับกลุ่มวิทยากร จะไปนำสามกลุ่ม กลุ่มที่ 4 กับกลุ่มที่ 5 คือกลุ่มร่วมคน เชื่อมคน ขนคน และกับกลุ่มวิทยากรเท่านั้น นอกนั้นแม่นเฮ็ดเองเนาะ เฮ็ดเอง ประมาณนี้ ก็ต้องเฮ็ดเองอยู่แล้วแหละ ว่าซึ่งว่าเจ้าเข้ามาเป็นผู้บริโภค บ่ว่าสิบริโภคซื่อๆน่ะ ให้ประธานบริษัทไปจังซื้อกินนี่ มันสิได้บ่ ต้องไปนั่งเฝ้าเพิ่นกินอยู่เฮือนจังซี่บ่ มันเป็นไปบ่ได้ ถ้าก็ซื้อไปแล้วก็ไปกินเอง แล้วก็จบเนาะ สิมีหยัง กลุ่มขายเหมือนกัน สิขายได้ต้องให้บริษัทไป บ่จังสิขายได้ มันบ่จำเป็น ท่านก็ซื้อจะไปขายเอากำไร มันก็ได้เงิน ก็จบ กลุ่มขยายเครือข่ายเหมือนกัน ท่านเฮียนฮู้ในคอร์สอิหยังก็ไปขยายเอา ดึงมาสู่ระบบไป แล้วก็ขนคนมาเซ็นเตอร์ แล้วก็ได้ค่าขนคน บริษัทก็จัดการให้ก็ได้ไปเนาะ ประมาณนั้น แต่ว่าบริษัทจะไปนำกลุ่มที่ 4 กับกลุ่มที่ 5 เด้อ คือกลุ่มร่วมคน กลุ่มขนคน กับกลุ่มวิทยากร ประมาณนี้ ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงต้องเร่งปั๊ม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 คนในปีนี้แหละ ให้มันจบ ດຽວຈະແຫຼະກໍຕຽມລຸຍກັບກຸ່ມລວມຄົນ ກຸ່ມຂົນຄົນ ແລະກໍກຸ່ມວິທະຍາກອນ. ສະນັ້ນເປັນຫຍັງຈຶ່ງເນັ້ນໃຫ້ທ່ານເປັນຊຸບເປີ VIP ກໍເພາະວ່າຕຳແໜ່ງ VIP ມັນຫຼາຍໂພດ ມັນຫຼາຍໂພດ ໃຜຊິໄປໄຫວ? ມັນຕ້ອງໄປນຳຄົນທີ່ໃຕ້ຕິດບໍລິສັດ ຢ່າງໜ້ອຍກໍຊຸບເປີ VIP. ຊຸບເປີ VIP ມັນມີໜ້ອຍຄົນເດ້ ເຮົາກໍໄປນຳກຸ່ມໜ້ອຍຄົນ. ບັດນີ້ຄັນວ່າຊຸບເປີ VIP ມັນຫຼາຍ ເຮົາກໍບໍ່ໄປເດ້ ກໍໄປກັບຕຳແໜ່ງເດ້ ຕຳແໜ່ງຕໍ່ມາອີກ ຕຳແໜ່ງສູງຂຶ້ນມາກວ່າຊຸບເປີ VIP ອີກຊີ້ນະ ມັນກໍໄປຕາມລະບົບມັນ. ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິໄປ ໂອ້ ໃຜຊິທົນໄຫວເນາະ ບໍ່ແມ່ນແນວໄປຂາຍຂອງກໍໃຫ້ເຮົາພາໄປ ບໍ່ລອດ ບໍ່ເອົາເນາະ ເຮົາບໍ່ເຮັດເດ້. ເຮົາເຮັດຕາມ ເຮົາຊິເດີນນຳຄົນທີ່ເປັນລວມຄົນ ຂົນຄົນ ແລະ ກຸ່ມວິທະຍາກອນ ສອງກຸ່ມນີ້ເທົ່ານັ້ນເດີທ່ານເດີ.